สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้จะพามาชมสวนบล็อกเบอรี่ แล้วก็มาเก็บมาดูลูกด้วยนะคะ เพราะเป็นลูกแล้วเดี๋ยวนี้
โอเคนะครับ เดี๋ยวพากันไปดูเลยครับ
ค่ะเชิญค่ะ
วันนี้นำทีมโดยยูทูบเบอร์สาวใหญ่แห่งบ้านขวงไม้แก่นนะครับ
<laughs>
คุณแม่สมพร
นี่เจอแล้วหนึ่งช่อ
สุดยอดมากครับช่อนี้โอ้
โอ้ใหญ่
อลังการงานสร้าง
ช่อใหญ่มาก
ช่อนี้จะเป็นสายพันธุ์ Black Gem นะครับ ออกก่อนเพื่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าจะเก็บได้เยอะขนาดไหน วันนี้น้องบิ๊กเข้ากล้องด้วย บิ๊กแบ็ก
เดี๋ยวเก็บเลย
บิ๊กแบ็กก็มาเล่นน้ำทุกวัน
อากาศร้อน ลูกไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ โดนแดดเผา
แดดมันเผา อุณหภูมิวนก็ และสี่สิบกว่าองศานะครับ ในขนาด สี่สิบ กว่าองศาก็ยังปลูกได้นะครับ ออกผลผลิตได้ วันนี้วันที่ แปด เมษายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ
นี่ช่อหนึ่ง อันนี้ก็มีหลายลูก อันนี้ยังไม่สุกดีเท่าไหร่ ยังแดงๆอยู่
อีกลูกหนึ่งที่อยู่ข้างบนนะ
อันนี้ เดี๋ยวไปดูซอยโน้น
นี่อีกลูกนึง แม่พาเดินดูเลย ดูสวน เดินไปข้างหน้านะ เผื่อมีอีก นี่นะครับ เขาก็ออกดอกมาเรื่อยๆนะครับ ออกได้ตลอดทั้งปี แต่ช่วงนี้คือเนื่องจากมันอากาศมันร้อนมากนะครับ มันก็อาจจะแบบต้นแกนๆหน่อยไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับ
นี่บิ๊ก
ช่วงที่ดีคือควรจะเป็นช่วงหน้าหนาวนะครับ
นี่บิ๊กก็มาด้วย
คือช่วงเดือน
โอ้ยลง
อ่า
เล่นน้ำ
ประมาณเดือนตุลาคมนะ จนถึงเดือนกุมภาพันธ์ประมาณนี้
อันนี้ อันนี้ยังเพิ่งเพิ่งลูกแดงๆ
อืม
ยังไม่แก่
มันแก่แล้วแต่ยังไม่สุก
นะอันนี้ก็แตกยอด ยอดเยอะมาก
อันนี้สายพันธุ์ บี วัน นะครับ เนี่ย บี วัน เขาจะยาวเลื้อยเลย ลูกเขาจะยังออกช้าหน่อย
โอ้ ตรงนี้ ตรงนี้กำลังเป็นลูก นี่มีเยอะอยู่นะนี่ มีหลายช่ออยู่
ลูกเขาจะยังออกช้าหน่อย
โอ้ ตรงนี้ ตรงนี้กำลังเป็นลูก นี่มีเยอะอยู่นะนี่ มีหลายช่ออยู่ อันนี้มีสุกลูกหนึ่ง
บิ๊กไปกินน้ำ
เดี๋ยวเดินอีก เดินดูอีก
กินน้ำหรือกินหญ้า กินหญ้าละ เป็นพยาธิหรือเปล่า พาไปชมลูกแตงโมด้วยนี่ แตงโม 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 <laughs> ลองเยอะไม่ได้ผิดลิขสิทธิ์
เข้าซอยนี้เหรอ
แล้วแต่แม่ ชอบซอยนี้แม่ก็จะเห็นมะโมนี่ไง นี่
เข้าซอยนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวมาดูแตงโมด้วยค่ะ มีแตงโมด้วย
ปลูกแบบตามยถากรรมนะครับ เราไม่รู้วิธีการปลูกที่แท้จริงว่าเป็นยังไง
นี่ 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 อันนี้ลูกหนึ่ง อันนี้ลูกเล็กๆ
แตงโมเหลืองนะครับ
อันนี้สองลูก อันนี้โตแล้ว โดนแดดเผา ไหม้เลย
เพี้ยไฟลงด้วย ทั้งแดดเผาทั้งเพี้ยไฟลง
อันนี้ลูกหนึ่ง
ดูดิ ไอ้บิ๊กก็ตามไปด้วย
อันนี้ลูกเล็กๆ กำลังเป็น นี่ลูกนี้ หมดแล้ว ต้องไปดูแบล็คเบอร์รี่ด้านโน้น
อืม โอเค
อะไรเนี่ย
ดิวเบอรี่ เป็นสายพันธุ์แบล็คเบอรี่ป่า สวยเนาะ
อืมยังไม่
ต้นเล็กๆ
ยังไม่เห็นลูกเลย
<laughs>
มีมีแต่มีแต่เครือมัน
ใช่ เป็นต้นดิวเบอรี่นะครับนี่
คล้ายๆกับไอ้เครืออะไรนะ เหมือนเหมือนองุ่น
อืม
เจอแล้วลูกสุก เจอแล้ว อันนี้ได้สามลูก อันนี้กำลังเป็นช่อเป็นดอก ดอกสีขาว ตรงนี้ก็มี โอ้ ตรงนี้หลายลูกอยู่
คุณแม่เหยียบเมลอนนะ
ไม่ได้เหยียบ เห็นอยู่ อันนี้ไว้ก่อนเก็บไม่ขนาดนี้
เก็บไปโหลด เพราะมันเหี่ยวไปละ
ไหนอ่ะ
มันโดนแดดเผาไปแล้ว เน่าไปละ
อืมน่าสงสารจัง
นี่ดู เน่าแล้วเนี่ย ก็คือมันโดนแดด แดดเผา เราไม่รู้วิธีการปลูกก็อย่างนี้แหละ ก็พยายามจะศึกษาเพิ่มเติมไปเรื่อยๆเรื่อยๆอันไหนเป็นองค์ความรู้เพิ่มเติม
อันนี้กำลังเป็นดอก ช่อใหญ่เหมือนกันนะนี่ ถ้าเป็นลูกมานี่กำลังสวยกำลังแตกยอดเนาะ
อืม
อันนี้ก็เป็นช่อ ช่อใหญ่ หลายลูก อืม อันนี้ก็ช่อใหญ่เหมือนกัน นี่ช่อหนึ่งนะ อู้นี่ไง นี่ไง เจอแล้ว
โอ้
นี่หลายลูกนะนี่
ดูดิโอ้โห ดำเมี่ยมเลย
อืม
อุ้ย
นี่สุกมาก
เหยียบเท้าไอ้บิ๊ก
สุกมากเก็บเลย
บิ๊กไปไปเก็บกับแม่เหรอ
สุกมากร่วงเลย ต้องต้องหวานแน่นอน เก็บแล้วไปแช่ตู้เย็นไว้เนาะ
นั่นอีกข้างล่าง
น่าจะหวานดี
เอาไปทำบุญ
อันนี้ก็ช่อใหญ่นะนี่ถ้ามีลูกขึ้นมาโอ้โห หลายลูก หมดหรือยังเนาะ
ดูช่องสุดท้ายแถวสองแถวสุดท้าย
มาดูอีกซอยสุดท้าย หรือซอยแรกก็ได้เพราะว่าติดถนนใหญ่
<laughs> เออ
นี่พันอะไรนะนี่เครือแดงๆนี่
พรามอาร์คสี่สิบห้า
โอ้ มีหนามด้วยนะนี่
ใช่ มีหนามดูนะ ดู ใกล้ๆนะ หนามดุมากนะเนี่ย เนี่ย แต่ต้นเขาสวยมาก เป็นพันธุ์ที่ลูกเขาใหญ่แล้วก็ผล
ซอยซอยนี้สวยเนาะ
ใช่ สวยที่สุดละ
สวยสวยทั้งซอยเลย สวยในซอย
สวยในซอย สวยในซอย
สวยในซอยสวยที่สุดสวยที่สุดในซอย
<laughs> นี่ ตัวนี้เป็นลูกของ บี วัน นะครับ ยังไม่สุกนะ ดกเหมือนกันนะ พันธุ์ บี วัน นะ แล้วก็ผลใหญ่ด้วย
ถ้าหมดหน้าแล้งนี่ก็คงจะดีขึ้นแหละ ช่วงนี้กำลัง
แต่กลัวมันจะไปออก
สู้กับแดด
ไปออกลูกหน้าฝน ซึ่งถ้าออกหน้าฝนก็ต้องตัดทิ้งเหมือนเดิม เพราะมันจะช่อมันจะโดน ฝนไม่ได้ มันก็จะไม่สมบูรณ์อีก นี่ดูลักษณะแล้วเหมือนจะ เหมือนจะไปติดหน้าฝนแหละ
อันนี้ลูก
สองลูก อีกลูกหนึ่งข้างกันนะ
มันบัง อันนี้ก็มีแต่ เป็นดอกเป็นดอกลูกเล็กๆ
นั่นแหละสุดซอยนู่นแหละ ด้านขวา หมดแล้วต้นถ้ามันจะมีก็มีแค่นี้แหละ
ลูกไม่สวยเท่าไหร่
อืม
ก็โดนแดด ก็เป็นลูกให้กินก็บุญหัวแล้วล่ะ
เพราะมันช่วงหน้าร้อน
น่า อืม
เอาให้เอาให้เอาดูหน่อย
นี่ ได้อีกสักหน่อยสักเดือนหนึ่งน่าจะได้เยอะเนาะ
เอาชิมดู
เอาลูกใหญ่ๆเลยเนาะ นี่ หวาน
อืม
หวานมาก ไม่มีเปรี้ยวเลยลูกนี้ มันสุกมาก
จิ้มอีก ผลไม้เพื่อสุขภาพ
ลูกนี้ก็หวาน
สรุปหวานทุกลูกนะครับ
ถ้าถ้าจะเปรี้ยวก็คงจะเป็นลูกแบบแดงๆหน่อย
อืม
เนี่ย แต่ไม่ชิมหรอก เดี๋ยวไว้ให้เข้มชิม
โอเคนะครับ เอาบ๊ายบายหน่อย
บ๊ายบายค่ะ
แล้วเจอกันใหม่นะครับ
แล้วเจอกันใหม่ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ดูช่อนี้ โอ้โห ดกมาก